รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลงพื้นที่มาที่จังหวัดสระบุรีค่ะนำมาที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์พระราชา มีการทำนาที่มีการใช้น้ำนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยมีการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการทำโคกหนองนาและปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
ค่ะและเบื้องหลังนะคะเป็นแปลงนาสาธิตภายในศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลตำบลม่วงงามค่ะและขณะนี้นะคะอยู่กับประธานศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลตำบลม่วงงามค่ะคุณวนิดาศรีเม่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนอกจากจะเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้แล้วยังเป็นกำนันตำบลม่วงงามด้วยที่มาของการตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ตำบลม่วงงามเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
เกิดจากว่าพื้นที่ของตำบลม่วงงามนะคะเมื่อปีสืบเนื่องตั้งแต่ปีห้าสี่ เรื่องเกิดภัยพิบัติคือน้ำท่วม
ค่ะ
น้ำหลากก็ท่วมตอนนั้นน่าจะเสียหายไปหลายจังหวัดแล้วก็หลายพื้นที่มาก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะทรงห่วงใยพื้นที่ตรงนี้มากเพราะพื้นที่นี้ เทียบกับว่าเป็น กลางน้ำนะคะก็เป็นลุ่มน้ำป่าสักก็เกิดทำให้พระเจ้าอยู่หัวบอกว่า ลุ่มนี้เป็น ทั้งลุ่มเนี่ย ปริมาณเขื่อนป่าสักกักเก็บน้ำได้แล้วก็บริหารจัดการได้ไม่ดีก็เลยมองว่า วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดน่าจะทำหลุมขนมครก
อืม
หรือการทำ โคกหนองนาโมเดล เราก็เลยคิดว่า ในฐานะเราเป็นผู้นำชุมชน ในสิ่งที่เราจะมาบอกกล่าวให้คนทั่วไปได้เรียนรู้หรือว่าจะทำอะไรตามที่ บอกอะก็คงจะยาก
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลย พื้นที่ของตัวเองตรงนี้ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ก็เมื่อก่อนนี้ใช้ทิ้งแกบทิ้งลำไม่ได้เกิดประโยชน์ให้กับชุมชนตัวเราเองก็ไม่ได้คิดว่าเกิดประโยชน์ก็เลย ใช้พื้นที่นี้นะคะก็เป็นแปลงสาธิตให้กับ ชาวบ้านให้กับคนทั่วไปได้มาเรียนรู้ ว่าในการทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ย มันต้องทำแบบไหนและดียังไง
ย้อนไป เจ็ดแปด ปีที่แล้วคำว่าโคกหนองนาเนี่ย ประชาชนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่รู้หรอกค่ะสักประมาณรุ่นพ่อแม่อายุที่ตอนนี้อายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี เขาก็มีการทำนาทำการจัดการพื้นที่ของเขาอะทำแบบนี้อยู่แล้วแต่เมื่อสมัยทุนนิยมเปลี่ยนไปเรื่อยๆการทำนาเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีการรับจำนำข้าวมีการ
อืม
เศรษฐกิจเข้ามาเรื่อยๆทำให้ ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย หวังที่จะได้ผลผลิตจากการทำนาอย่างเดียวก็เลยแปลงพื้นที่ตัวเองเป็นนาไม่ได้ ทำพื้นที่ของตัวเองทำพืชหลากหลายทำให้เกิดประโยชน์
อืม ค่ะ
ก็เลย มาพูดให้ใครฟังก็จะไม่ค่อยเข้าใจเสียดายพื้นที่ที่จะต้องมาขุดให้เป็นหลุมเป็นบ่อบางที่อาจจะเป็นโคกบางที่อาจจะเป็นหลุม
ค่ะ อืม
ก็เลย พูดให้ใครฟังก็จะไม่มีใครเชื่อ
อืม
ก็เลยมาขุดในพื้นที่ของตัวเองนะคะในพื้นที่ยี่สิบไร่เนี่ยก็เลยแบ่งจัดสรรปันส่วนว่าถ้าขุดเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วคุณทำแล้วมันดีอย่างไงเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ก็ทำให้ชาวบ้านได้เรียนรู้แล้วก็พาไปเดินแต่ละจุดแต่ละจุดเขาถึงจะเข้าใจในสิ่งที่พูดค่ะ
ค่ะ
ในระยะเวลาเจ็ดปีก็ยังถือว่า ชาวบ้านก็เข้าใจส่วนหนึ่งแต่พอหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนก็เลยทำให้คนรู้จักมากขึ้น
อืมค่ะ
เข้าใจมากขึ้นอยากจะทำมากขึ้น พอมีผลกระทบเข้ามากับตัวเองมากขึ้นเกิดภัยแล้งเกิดอะไรขึ้นมานะเขาก็พยายามที่จะหาวิธีรอดในแบบตัวของเขาเอง ว่าถ้าทำแล้วมันรอดแล้วมันดียังไงก็เลยทุกคนก็เข้าจะมาเรียนรู้เรื่อยๆค่ะ
อืม ตอนนั้นกำนันเองมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่เข้าใจเลย
ค่ะ
ไม่เข้าใจมองคิดว่าที่ตัดสินใจทำเนี่ยก็มองว่า หนึ่งในฐานะผู้นำชุมชน
ค่ะ
ก็อยากลองดูสองพื้นที่เราเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
เราก็มองว่าถ้าลองได้ทำ ก็น่าจะ มีผลดีมั้งตอนแรก
อืม
ก็ก็ไม่เข้าใจพอเรื่องอย่างเงี้ยมันมันใช้การเข้าใจวันสองวันไม่ได้ค่ะ
อืม
มันต้องใช้เวลาในแต่ละจุดในแต่ละแบบค่ะพอระยะเวลา ห้าถึงหก ปีเนี่ย เราต้องเริ่มก่อนเลยว่า ตอนแรกยังไม่มีใจมาก
ค่ะ
มาทำตรงนี้มาทำในในฐานะผู้นำชุมชนเฉยๆพอ ในระยะเวลา ห้าหก ปีเนี่ย พอมันมีพอเราได้ทำเนี่ยเราลองรู้เลยว่าโอ้ เรามีใจจริงๆเราชอบในสิ่งนี้จริงๆเราก็เลยทำพอทำแล้วมันก็ได้เกิดประโยชน์กับตัวเราเองอะค่ะ
ค่ะ พื้นที่ ยี่สิบ ไร่เบื้องต้นเลยที่เราคิดว่าเราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ย เราปรับพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
เริ่มแรกนะคะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบไร่เราแบ่งส่วนห้า ห้าไร่แรก
อืม
เราไปขุดสระประมาณสักสองไร่ก่อนเริ่มจากเล็กๆก่อน แคบชัดก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกป่า แล้วก็เป็นอาคารสถานที่เพื่อให้อบรมเพื่อเป็นจุดเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมักการทำกวนน้ำยาอเนกประสงค์หรืออะไรต่างๆที่หน่วยงานภาครัฐเข้ามาสนับสนุนนะคะ
อืม
เราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
พอเริ่มจากตรงนี้ เราก็มองว่าพอต้นไม้อุดมสมบูรณ์น้ำที่เราทำในสองไร่แรกเนี่ยสามารถที่จะหล่อเลี้ยงในพื้นที่สามไร่ได้ เราก็ค่อยๆขยายในส่วนของแปลงนาในส่วนของโฮมสเตย์ในส่วนของแปลงผักในส่วนของโคกเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ ยี่สิบ ไร่ตอนนั้นจนปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าหนแรกถ้าถ้าเราทิ้งยี่สิบไร่เนี่ยทำนาอย่างที่ทำนาทุกคนจะได้ก็คือหนึ่งไร่ตรงนี้ถือว่าเป็นปลายน้ำเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคลองน้ำทิ้ง ที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยนาประมาณ สองพัน ไร่เพราะ สองพัน ไร่ทุกคนทำเกษตรกรหมดเลยทำนาหมดเลยแต่ทุกคนไม่ยอมกักน้ำไว้ในพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
จะทำนาทิ้งก็ต้องรอน้ำชลประทานรอน้ำฝนลงมา
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เลยมาทำสระหรือว่าหลุมขนมครกกักเก็บน้ำของเราให้พื้นที่ได้มากที่สุด
อืม
พอเราปรับเปลี่ยน จากที่เราเคยทำนาโดยตรงเราก็เลยมาเอาขุดส่วนหนึ่งเพื่อ การส่วนหนึ่งเพื่อทำ ทำเป็นสระใช่ไหมคะพอเป็นสระเนี่ย พื้นที่ในการทำนาเราก็ลดลง
อืม
เราจะมีทั้งหมดตอนนี้มีสามสระแล้วค่ะสระหนึ่งเอาไว้ลดให้ให้ใช้ลดน้ำในพื้นที่ของโคกหนองนาแรกที่เป็นจุดแรกจุดที่สองเนี่ย
ค่ะ
เราจะเอาไว้ ทำนา
ค่ะ
สระที่สองแล้วก็สระที่สามเนี่ยเราจะอีกจุดหนึ่งเราก็เพื่อที่จะไว้ลดผักลดอะไรในบริโภคณวันนี้ เราปรับเปลี่ยนจากการทำนาเนี่ยเราได้ปีละหนึ่งหนเพราะว่าตรงนี้มันคือปลายน้ำน้ำกว่าจะมาถึงคือคนทิ้งแล้วเราถึงจะได้ทำนาแต่ณวันนี้ พอเรามาทำโคกหนองนาเรามีรายได้ทุกวัน
อืม
เรามีกินทุกวัน
อืม
เพราะว่าเรามีพืชผักที่จะต้องที่กินมีปลาในในสระมีข้าวที่จะต้องไม่ต้องซื้อกินมีผลไม้มีผักอะไรอยากกินอะไรก็ปลูกชอบอะไรก็ปลูกแบบนั้นกินชอบแบบไหนก็กินปลูกแบบนั้น
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ เราทำแล้ว ยิ่งแล้วยิ่งมาเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้มีคนมาเรียนรู้เรื่อยๆแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยเราได้กับตัวเราเองครอบครัวเราเองค่ะเราได้ปลอดภัยได้กินผานปลอดกินผักปลอดสารกินข้าวปลอดสาร
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วเราก็โชคดีที่ที่เราได้ทำนะคะ
แล้วผักที่ว่าปลูกเนี่ยปลูกเป็นผักอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นผัก ที่เรากินเลยค่ะชอบกินอะไรผักอันไหนที่มันทนต่อโรคที่เรากินอยู่ประจำของเราผักเพื่อผักสวนครัวทั่วไปนี่เลยค่ะ
อืม อืม
ยังยังไม่ได้มีผักเศรษฐกิจหรือผักสลัดอะไรที่ที่มันพิเศษกับที่อื่น
อือฮึค่ะแล้วตอนนี้นอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
อย่างที่บอกว่าพอเราทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เรามีความอุดมสมบูรณ์เรามีความพร้อมชาวบ้านเรามีความเป็นอยู่ที่ดี
ค่ะ
แต่ว่าทำนาได้หนเดียวเราก็เลยมองว่าจริงๆอ่ะไม่ว่าจะภัยแล้งแล้วก็ปัญหาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นเราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเรามีประเพณีวัฒนธรรมเราเป็นประเพณี คนลาวเวียง เรามีต้นทุนติดกับแม่น้ำป่าสัก เรามีโคกหนองนาโมเดลเป็นศูนย์การเรียนรู้เราน่าจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อยกระดับต่อยอดจากการเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยให้มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้คนที่สามารถ walk in เข้ามาอยากจะเรียนรู้อยากจะสัมผัสว่าวิถีชุมชนเป็นยังไงการทำโคกหนองนาเป็นแบบไหน ก็เลยต่อยอด ต่อยอดว่าคนไหนที่อยากมาเรียนรู้วิธีการดำนาประเพณีวัฒนธรรมในการดำนาก่อนดำนามีประเพณีอะไรบ้างของคนลาวเวียงอาหารการกินเป็นอะไรบ้างเสื้อผ้าการแต่งกายเป็นแบบไหนบ้างการพูดการจาเป็นแบบไหนบ้างก็เปิดเป็นแหล่งการท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะมาเป็นวิทยากรเล่าสื่อความหมายในแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดเป็นอบรมเป็นเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็เพื่อยกระดับให้ชุมชนของเราเข้มแข็งแล้วก็ต่อยอดเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
แสดงว่าศูนย์แห่งนี้ก็คือคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของขาย กิจกรรมทุกๆอย่างเนี่ยทุกคนจะต้อง เรามีศูนย์เนี่ยเรา เรามีคนมาเรียนรู้เราจะหักส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายแล้วเราก็จะ เข้าศูนย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะหารแบ่งเฉลี่ยแบ่งกันเพื่อให้ทุกคนเป็นส่วนร่วมในในกิจกรรมในครั้งนี้ทุกคนจะได้
ค่ะ
มีรายได้เกิดขึ้น
อืม
มีที่ขายของเกิดขึ้น คนก็มาที่จะแลกเปลี่ยน เรียนรู้มากขึ้นเงี้ยค่ะ
อืมค่ะถ้าเกิดว่านอกจากจะเดินทางมาเป็นหมู่คณะเพื่อมาศึกษาเรียนรู้แล้วยังสามารถที่จะขับรถ เข้ามาเที่ยวได้ก็คือมีในเรื่องของกาแฟ
คาเฟ่ใช่ค่ะเราก็เลยมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้กับ ทุกเพศทุกวัย เข้ามาเรียนรู้เราได้โดยที่จะไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเพศนี้วัยนี้หรือกลุ่มนี้ เราก็เลยเปิดมาเป็นงั้นเราก็ลองมาเปิดให้มันทันยุคทันสมัยเลยเปิดคาเฟ่คาเฟ่ของเราเนี่ยทำมาจากยุ้งข้าวโบราณ ให้มันเชื่อมโยงระหว่างว่าประเพณีวัฒนธรรมหรือวิถีของเราก็คือยุ้งข้าวเราก็เลยจำลองยุ้งข้าวร้อยกว่าปีเพื่อที่จะ มาเป็นคาเฟ่แล้วทุกคนที่มาซื้อกาแฟเสร็จ อาหารการกิน รสชาติของคาเฟ่เราก็จะ ปรับเปลี่ยนไปตามช่วงฤดูอ้อยเราก็จะมีอเมริกาโน่น้ำอ้อยถ้าเป็นช่วง กะทิเราก็จะมีอเมริกาโน่ ของ coconut coffee นะคะแล้วก็จะเป็นกระชาย
อืม
อาจจะเป็น น้ำใบเตยในวัตถุดิบในพื้นที่ของเรามี
อืม
มีอะไรเนี่ยเราก็จะเอามาเป็นดัดแปลงเป็นเมนูของเรา
ทราบรายละเอียดแล้วอยากจะเห็นแล้วอยากจะให้กำนันนะคะนำไปดูเรื่องของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะว่ามีการถ่ายทอดเรื่องของอะไรบ้างให้นักท่องเที่ยวรวมถึงคนที่สนใจค่ะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษ ตร เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอำเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
ค่ะ อันนี้ก็อยู่ภายในศูนย์
ค่ะ ใช่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เริ่มแรกที่เราได้ทำมาก็คือบริเวณห้าไร่
ค่ะ
ที่เราได้ทำศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ หลักในการที่เราทำก็ตามทฤษฎี ตามศาสตร์พระราชาห้าระดับเลยค่ะ ก็ทำปรัชญาทฤษฎีนะคะ แล้วก็วิธีแบบปฏิบัติแบบเป็นขั้นเป็นตอน โดยใช้ทฤษฎีบันไดเก้าขั้น เราเริ่มแรกจากด้านนู้นนะคะ ที่เราบอกว่าเราเริ่มขุดหลุมขนมครกหลุมแรกของเรา โดยใช้เป็นกองทัพมด โดยใช้ในการที่คนขุด พอขุดแล้วเนี่ย เราก็เห็นทดลองแล้วว่ามันได้ประโยชน์ ก็เลยขยายหลุมขนมครกเนี่ยไปอีกกว้างกว้างตอนนี้ก็อยู่ประมาณสามไร่ บริเวณนี้เราก็จะปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ป่าให้ได้ป่าระดับสูงกลางต่ำเตี้ยแล้วก็เลี่ยดินนะคะ บริเวณด้านนี้ของเราก็จะเป็นเป็นหอชาวนา ก็คือพิพิธภัณฑ์ข้าวให้เราเองเราก็จำลองให้กับเด็กๆทั่วไปหรือคนทั่วไปได้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่มีโรงสีข้าวเราก็เลยจำลองยุ้งข้าวแบบโบราณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกคนได้เห็นการแปรรูปข้าว มีครกมอง มีสีฝัดข้าวแบบโบราณ มีกระบุงกระด้งที่เด็กสมัยก่อนเนี่ยไม่เคยเห็น ก็จะรวบรวมไว้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราใช้ในการบรรยาย
อืม
นะคะ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็เราก็จะเชื่อมโยงคนไหนที่สนใจเรื่องการทำน้ำยาเนกประสงค์ทำน้ำยาล้างจาน หรือทำเป็นกลุ่มพวกถนอมอาหาร ก็จะตัดเป็นกลุ่มกิจกรรมย่อยๆย่อยๆลงไป หรืออบรมอาชีพ คนไหนสนใจอาชีพ
ค่ะ
เราก็จะจัดบริเวณตรงนี้ การท่องเที่ยวของเราหรือการเรียนรู้ของเราเนี่ย
อืม
เราจะเน้นการสร้างสรรค์โดยที่จะไม่พูด แล้วให้คนเห็นแล้วก็เราจะพูดนิดเดียว แล้วให้คนได้ปฏิบัติจริงทำจริงค่ะ
อืมทำไมเราถึงเรียกว่านาใสอะคะ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะให้คำว่าศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันก็จะเหมือนทั่วไปใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะเป็นหอชาวนาหอชาวนาก็ที่พักที่อาศัยของคนชาวนา
อืม
นานาก็ที่อยู่ที่เป็นนาค่ะใสก็คือ ที่อยู่ที่อาศัยของคนสามารถอยู่ที่อาศัยได้มาพักอาศัยที่ได้แล้วอย่างที่อย่างบอกว่าเรามีโฮมสเตย์ด้วย
อืม อืม
ก็คือที่เนี่ยมาที่เนี่ยก็จะครบมีโคกหนองนาแล้วก็มีหอชาวนาโคกนาใสสามารถพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ จุดมุ่งหมายสำคัญเลย เวลามีคนเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้คืออะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายสำคัญเลยอยากให้เขาได้ ได้เห็น
อืม
แล้วก็เราก็อยากจะสื่อว่า เราทำน่ะ เราทำแล้วมีความสุขเราทำแล้วมันดีจริงๆ
อืม
เราอยากให้คนที่มาเรียนรู้กับเราเนี่ย ได้ลองปรับเปลี่ยนตัวเอง เอ่อเพื่อความอยู่รอด เราเราคาดหวังว่า
อืม
ถ้าไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง
ค่ะ
น้ำท่วม
ค่ะ
หรือโรคระบาดต่างๆเนี่ยถ้าคุณมาเรียนรู้กับเราคุณมาเอานำศาสตร์พระราชาไปลองปฏิบัติจริงๆลองปรับปรับเปลี่ยนความคิดของคุณลองทำแบบเราแบบ slow life แบบอยู่แบบพอเพียง
อืม ค่ะ
มีการแบ่งปันซึ่งกันและกันตัวเนี้ย คุณไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรคุณก็อยู่ได้ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยเหลือคุณ
อืม
คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวคุณเองได้
ค่ะ อยากทราบถึงรายได้บ้าง เพราะว่าทราบว่าที่นี่มีการ ผลิตสินค้าจริง แล้วก็นำไป
ค่ะ จำหน่าย
จำหน่าย รายได้เนี่ยมีอะไรบ้างคะที่เกิดเป็นรายได้หมุนเวียนภายในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้
รายได้ก็ได้ส่วนหนึ่งที่พอได้หมุนเวียน
ค่ะ
ในพื้นที่ของศูนย์ของเราก็จะเป็นพวกผักพวกปลาพวกแปรรูปต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็คนที่มาอบรมก็จะมีค่ากิจกรรม รายได้ส่วนหนึ่งก็
อืม
ถือว่าไม่มากไม่น้อยสามารถอยู่ได้ในฐานะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสมาชิกที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ย ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เขามีอาชีพข้างนอกไหมคะ
มีค่ะอาชีพหลักคือทำนาเป็นแม่บ้าน
อืม ค่ะ อืม
ผู้สูงอายุที่ว่างงาน
อืม ก็
ก็จะมาร่วมกิจกรรมตรงนี้
ค่ะ ช่วงของสถานการณ์โควิด เกิดผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ผลกระทบจริงๆแล้วน้อยมากไอ้ส่วนที่น้อยก็คือคนไม่มาเที่ยว
อืม
คนไม่ออกจากบ้านคนไม่มายอมเรียนรู้ในสิ่งอื่น แต่แต่เรื่องอาหารการกิน
อืม
ความเป็นอยู่
อืม
อันนี้ไม่ไม่ได้เกิดผลกระทบค่ะเพราะเราเป็นมีซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของตัวเองเราไม่มี
ค่ะ
หมด เราสามารถมีน้ำปลูกผักไปได้เรื่อยๆมีผักเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอยากจะผัดกะเพราอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องเราซื้อแค่เนื้อหมู
อืม
อย่างอื่นเราไม่ต้องซื้อแล้วเราก็ไม่ต้องเหลือทิ้ง
อืม อืม
จะกินเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้น
ค่ะ
อยากจะกินอะไรก็เหมือนจะทำอะไรก็ได้เพราะเรามีน้ำไงคะ
ค่ะ
มันก็เลยไม่เดือดร้อนเรื่องอาหารการกินมีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นอยู่ที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องอาหารการกินไม่เดือดร้อนค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือข้อที่ ประโยชน์ที่เราเห็นได้อย่างชัดๆเลย
ชัดเจน
ค่ะแต่สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ก็คงจะต้องรอให้สถานการณ์ผ่านพ้นไปก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าสนใจอยากจะเดินทางเข้ามานี่อยู่ตรงจุดไหนคะในเรื่องของคาเฟ่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้หรือคาเฟ่เราก็เปิดตลอดนะคะเราเราอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่แปดตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ
อืม
การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะมาจากกรุงเทพก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าระยะทางประมาณร้อยกว่าโล
อืม
สะดวกมากค่ะจะไม่ว่าจะเดินทางมาทางรถไฟก็ได้หรือทางรถประจำทางหรือรถส่วนตัวให้กด
อืม
จี พี เอส มาที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลหรือว่า โคกนาใสคาเฟ่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าต้องการโทรมานี่ก็คือโทรมาได้เลย
โทรมาได้เลยติดต่อกำนันโดยตรงเลยค่ะเบอร์โทรนะคะ
เบอร์
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ
อืมค่ะ
กำนันไก่ค่ะ
ค่ะซึ่งศูนย์การเรียนรู้จะเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนด้วย
ภายในชุมชนแล้วก็ในอำเภอเสาไห้ในอำเภอใกล้เคียงด้วยค่ะ
อืมมีอะไรบ้างคะที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยว
เชื่อมโยงก็เป็นตลาดวิถีชุมชนนะคะของคนไทยยวนนะคะก็จะมีที่อำเภอเสาไห้ต้าน้ำต้นตาลกาดริมน้ำพญาพญาย พญาทศนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีแหล่ง ไหว้พระไม่ว่าจะเป็น วัดสูงนะคะ
ค่ะ
แม่นางตะเคียนนะคะแล้วก็วัดเขาแก้วแล้วก็บริเวณใกล้เคียงพระพุทธบาทก็แวะได้หรือเราจะผ่านไปเที่ยวเขาใหญ่ หรือจะไปมวกเหล็กเราก็แวะตรงของเราก่อนก็ได้หรือกลับมาจากเขาใหญ่ก็แวะมาเที่ยวเราก็ยินดีค่ะสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ ค่ะสามารถแวะมาไม่ว่าจะผ่านไปในพื้นที่ไหนก็สามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะสำหรับโครงการกับศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะมันจะเป็นประโยชน์อย่างไรแล้วสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองอย่างไรคะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการใช้ชีวิต อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่า ในระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมานะคะก็ กำนันเองก็ได้ทดลองทำเองไม่ได้ว่ามาพูดเพื่อที่จะ
ค่ะ
ทำให้ทุกคนฝัน
ค่ะ
แล้วก็วาดฝันไปกับกำนันแต่กำนันเนี่ยสามารถทำแล้วจริงๆในระยะเวลาเจ็ดปี แล้วก็เป็นพื้นที่ ที่สร้างความสุขให้กับตัวเองทำแล้วมีความสุขทำแล้วดีทำแล้วได้ประโยชน์ทำมาค่ะทำแล้วอยู่รอด
อืม
ไม่มีความเดือดร้อนและไม่มีผลเสียใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้มาพูดเพื่อเพ้อฝัน พูดเพื่อ สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยู่รอด แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้จริงๆค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างนะคะของศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะคะที่จะเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมนะคะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณวนิดาศรีเม่นประธานศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะกำนันตำบลม่วงงามขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันพร้อมด้วยกำนันนะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอำเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร